แพ็กเกจหน้าเปที่จะช่วยทำให้เราเติบโตและเล่นได้ง่ายมากขึ้น ควรที่จะต้องจัด สวัสดีครับผม MRSilver ในเกม The Ragnarok โดยพื้นฐานในเกม The Ragnarok เขาสามารถเล่นได้ง่ายอยู่แล้ว ต่อให้เราเป็นสายฟรี แต่ยิ่งเราเป็นสายเติมหน่อยนะครับ ก็จะมีตัวช่วยสำคัญต่างๆ มากมายทำให้เราเล่นได้ง่ายขึ้นไปอีก โดยเฉพาะอย่างแรกเลย วี ไอ พี เพียงแค่เราจัด วี ไอ พี หนึ่ง เราจะได้รับฉายาสุด limited ซึ่งจะบวก P Attack ให้ถึง หนึ่งร้อย และ M Attack ให้ เจ็ดสิบเจ็ด ฉายานะครับเราสามารถมาใส่ตรงนี้ได้ เพียงแค่เราเปิดใช้งานก็จะได้รับค่า status เลย เขาไม่ได้มีแค่ฉายาอย่างเดียวเท่านั้นนะครับ เขายังมีเก็บอัตโนมัติ พวกอุปกรณ์เวลาเราตี monster ตก เราสามารถมาตั้งเก็บอัตโนมัติจากตรงนี้ได้ เลือกคุณภาพของไอเทมที่เราเก็บ ไม่ว่าจะเป็นไอเทมสวมใส่ การ์ด หรืออื่นๆ และยังมีย่อยอุปกรณ์อัตโนมัติ การแยกย่อยอุปกรณ์ ถือว่าเป็นส่วนหนึ่งที่จะทำให้เราบอทได้แบบต่อเนื่อง แต่เราต้องมาติ๊กตรงนี้ก่อนนะครับ แยกอัตโนมัติ แล้วก็เลือกระดับที่เราจะทำการแยก ไม่ว่าจะเป็นสีขาว สีฟ้า สีม่วง หรือถ้าเราอยากจะแยกสีส้มด้วยเราก็กดติ๊กไปนะครับ แต่แนะนำเก็บสีส้มไว้ก่อน แล้วเราค่อยมาเลือกแยกย่อยทีหลัง มีซื้อยาอัตโนมัติ เวลาเราบอทถ้าเรากลัวยาหมด เราก็กดที่ตั้งค่า และเปิดสิทธิพิเศษซื้อยาอัตโนมัติ เวลาเขาใช้งานไอเทม นี่เห็นไหม ยาก็จะถูกซื้อให้ และยังมีวาร์ปไม่ใช้ไอเทม การวาร์ปที่ไม่ใช้ไอเทมเราก็กดที่เข้าตั้งค่าก่อน เลือกแถบทางลัด และเราก็หา wing มาก่อนหนึ่งชิ้นนะครับ แบบนี้แล้วลากมาใส่ด้านล่าง จากนั้นก็สามารถทำการวาร์ปได้เลย เขาจะวาร์ปโดยที่ไม่ต้องเสียอะไรเลยนะครับนี่กดได้ตลอด กดได้เรื่อยๆ เนี่ยแหละแค่ วี ไอ พี หนึ่งนะครับ ช่วยให้เราสบายขึ้นเยอะ เราจะฟาร์มตรงจุดไหน ฟาร์มอะไร หรือว่าเราจะทำ quest นะครับ มอนไม่ค่อยมีใน map นั้น เราก็กดวาร์ป กดวาร์ป กด wing กด wing กดวาร์ป กดวาร์ป และเขายังเปิดร้าน Starlight เป็นร้านค้าสำหรับ วี ไอ พี หนึ่ง เราก็เข้ามาที่ร้านค้า เลือกมอสิทธิพิเศษ จะอยู่หน้าแรกเลย ซึ่งสามารถซื้อของลดราคาได้ แต่จะได้แบบจำกัดจำนวน อย่างเช่น Valkyrie Blessing ที่รี status หรือจะเป็นเซนีหินอัปเกรดก็มี เพียงแค่ วี ไอ พี หนึ่ง ก็เพิ่มความสนุกและอรรถรสของเกมได้มากขึ้น ยิ่งถ้าเราปลดล็อก วี ไอ พี สอง เราก็จะได้เจาะเกราะเพิ่มขึ้น สองร้อยห้าสิบ และ Magic Power อีก ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ได้เป็นในส่วนของตรงนี้เลยนะครับ ยังมีฟาร์มนอกเมือง อี พี บวก ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ จำนวนครั้งใน dungeon รายวันสูงสุดบวก สาม จำนวนครั้งในเมนู dungeon จะอยู่ที่ พี วี อี เลือก dungeon และก็ตรงนี้นะครับ ปกติเราจะสามารถสะสมได้สูงสุดอยู่แค่ สาม ฉะนั้นเวลาเราเข้าถ้าเก็บครบ สาม แล้วเราต้องเข้ามาอีก หรือถ้าเราปล่อยบอทยาวๆ เราก็ต้องเข้ามาตีลงดันอีก แต่ถ้าเราใช้ วี ไอ พี สอง ปุ๊บจำนวนรอบสะสมสูงสุดเนี่ยจะอยู่ที่ หก เราสามารถเก็บแล้วมาตีกลางคืนทีเดียวได้เลย หรืออยากจะตีตอนไหนก็ได้ครับ เพราะเขาจะมีช่วงเวลาในการเพิ่มจำนวนรอบของเขาอยู่แล้วเผื่อใครอยากจะบอทแบบนานๆบอทแบบต่อเนื่อง การเปิด วี ไอ พี ส อง หรือเปิดสิทธิ์ Silver Moon เป็นส่วนสำคัญมากนะครับ ต่อมาเวลากาชาฟรีลดลงครึ่งหนึ่งในส่วนของกาชาฟรีจะอยู่ตรงนี้ระยะเวลาเนี่ยก็จะถูกลดลงครึ่งหนึ่งด้วยกันนะครับ เราก็สามารถเปิดได้ถี่มากขึ้น และแน่นอนก็ยังมีร้านค้าส่วนตัว Silver Moon จะอยู่ที่ shop และ more สิทธิพิเศษ ในร้านค้าเมนูที่ สอง ร้านค้า Silver Moon เขาจะมีที่รี skill มีแพ็คเลือกโอลิอีลูแบบลดราคา เราสามารถใช้เพชรแดงในการซื้อได้จำกัด สามสิบ กล่อง มีเซนี มีฟื้นฟู เอส พี ยิ่งไปกว่านั้นเรายังได้ Dark Spirit Hammer ที่เป็นตัวช่วยในการปลดล็อกช่องสามารถใส่การ์ดได้มากขึ้น ถ้าเรามีการ์ดเจ๋งๆใส่ใส่ไปก่อนได้เลย หรือถ้าเรามีการ์ดระดับสูง ยังไงเราก็ต้องใส่อยู่แล้ว วี ไอ พี ตรงนี้ก็เลยไม่ควรพลาดนะครับ ส่วนถ้า วี ไอ พี ถัดมาเรียกเป็น วี ไอ พี สาม แล้วกันนะ หลังจากที่เราปลดล็อกเราก็จะได้รับการ์ด Moonlight เลยนะครับ เป็นการ์ดสวมใส่รองเท้า ที่จะบวกความเร็วในการเคลื่อนที่ให้ถึง สองร้อย หน่วย และค่าคีอีก ห้า แต้ม และยังได้อามอนลาที่จะเพิ่ม status ทั้งหมดให้หนึ่งเมื่อเราโดน damage ยังมีโอกาสเกิด skill ของไคลี่ skill ของพระทำให้ตัวละครยืนได้ง่ายมากขึ้น และยังได้รับ diamond ลุงอีก แปดร้อยแปดสิบ บอกเลยว่าต้องจัด ส่วนสิทธิพิเศษก็ยังได้อัตราการ drop การ์ดเพิ่มขึ้น สามสิบเปอร์เซ็นต์ การฟาร์มหาการ์ดของเราก็จะง่ายขึ้น แล้วก็มีเอฟเฟกต์การฟื้นฟู potion บวก สามสิบเปอร์เซ็นต์ ของดีจะอยู่ที่ตรงนี้นะครับ กวาดล้าง dungeon ฟรี จากปกติเราก็ต้องลงไปต่อสู้ แต่นี้ไม่ต้องเลยเราสามารถกวาดล้าง dungeon ได้แบบโดยที่เราไม่ต้องลง และเราก็จะไม่ต้องเสียเพชรด้วยนะครับ และแน่นอนก็ยังเปิดร้านค้าระดับ สาม ซึ่งร้านค้าระดับ สาม เนี่ยโคตรดี เพราะจะได้ Valkyrie Blessing ที่เราสามารถซื้อได้เพิ่มเติมอีก ห้าสิบ การฟาร์มเลเวลการเก็บเลเวลของเราก็จะไวมากๆ จากตรงนี้จะนำมากกว่าคนอื่นเขา แน่นอนก็จะมีพวกของตีบวกด้วย ส่วนถ้าเป็น วี ไอ พี สี่ เปิดสุ่ม status พิเศษธาตุเพิ่มเติมของอุปกรณ์ ระดับสีแดง โอ้โห โคตรเถื่อน ความสามารถของอุปกรณ์ก็จะเยอะขึ้นนะครับ นี่เป็นขั้น Abyss และยังได้อัตราการ drop อุปกรณ์เพิ่มขึ้น สามสิบเปอร์เซ็นต์ และหากเราตีบวกล้มเหลว เขาจะคืนวัตถุดิบให้ถึง ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ อี พี การสำรวจจะเพิ่มขึ้น สี่สิบเปอร์เซ็นต์ ส่วนลดของกาชาถาวร สิบเปอร์เซ็นต์ และเปิดร้านค้าระดับ สี่ เป็นร้านค้านี้ครับ ส่วนถ้าเป็น วี ไอ พี ห้า โห อันนี้บอกเลยว่าเถื่อนหนัก เพราะเราจะได้แฟชั่นปีก เป็น costume ส่วนหลังที่จะบวกค่า status ให้สูง และยังได้ Max เอส พี อีก สองพันห้าร้อย crit damage สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ไม่ใช่แค่นั้นนะครับจำนวนช่องใส่การ์ดอุปกรณ์ทั้งตัวเนี่ยจะบวกให้หนึ่งตรงนี้เลยที่ช่องการ์ดของอุปกรณ์ของแต่ละคนจะมีมากและไวมาก อีกทั้งยังได้รับเพชรลุงและร้านค้าระดับ ห้า ที่เราสามารถซื้อ costume ถาวร และ Dark Spirit Hammer ได้นะครับ ถ้าพูดถึง วี ไอ พี แค่จัดแบบสนุกสนุก Starlight นี่ก็เพลินแล้ว เป็นตัวช่วยในการ bot แบบสบาย ยิ่งมีเวลาเราเปิด bot เท่าไหร่ เรายังสามารถหาอุปกรณ์มาบวกมาใช้งานเพิ่มเติมได้ แต่ถ้าอยากวิ่งไว วี ไอ พี สาม นะครับกำลังดี แต่ถ้าไปสุดทาง วี ไอ พี ห้า ได้เลยนะครับ นอกเหนือจากแพ็ค วี ไอ พี แล้วเขาก็ยังมีแพ็กเกจอื่นๆ ตรงแพ็กเกจอีเวนต์เลือกอีเวนต์ตรงนี้เลยครับ นี่ที่เราต้องซื้อจะเป็นแพ็ครายเดือนที่เราจะสามารถรับ ruby ได้ทุกๆวัน แล้วราคาไม่แรงด้วย เพชรแดงเราสามารถเอาไปซื้ออย่างอื่นๆเพิ่มเติมได้นะครับ เป็นแพ็คที่ต้องจัด ต่อมาจะเป็นแพ็คกองทุนเติบโต เมื่อเราเลเวลถึงเราสามารถมารับพวก ruby ได้ ซึ่งสูงสุดจะอยู่ที่เลเวล เก้าสิบ โดยรวมเราจะได้ แปดพันแปดร้อยแปดสิบแปด ruby ถึงแม้ว่าจะเป็น ruby แดงเขาซื้อของได้หลายอย่าง และได้ใช้งานด้วย และก็ต้องจัดตรงนี้นะครับคาฟ้า วี ไอ พี ก็เหมือนบัตรรายเดือน แต่เป็นบัตรรายเดือนสุดคุ้ม Super วี ไอ พี ซื้อปุ๊บเราจะได้เพชรลุง เก้าร้อยแปดสิบ และทุกๆวันเราจะได้เป็น ruby นะครับอีก หนึ่งร้อย พร้อมกับ Valkyrie Blessing จากตรงนี้ ถ้าเราจะเติมเพชรอยู่แล้ว สู้เติมแพ็คพวกนี้ด้วยเลย อย่างน้อยเราก็จะได้รับของทุกๆวันได้นะครับ ส่วนถ้าเราเติมเงินสะสมถึง เขาก็ยังมีของแถมมาโจเนียที่เปิดสุ่มการ์ดอัลบั้ม ruby และก็เซนี ส่วนถ้าเราอยากรับรางวัลแบบต่อเนื่อง เราต้องเติมเงินให้ถึงยอดและเติมติดต่อกัน วันที่ สอง ก็จะได้รับตรงนี้เลยครับหู Angel และวันที่ หก จะได้รับเป็นหมวก Angel หรือเราจะเลือกเป็น Evil Wing ก็ได้ บอกเลยโคตรเดือดโคตรโหดเพราะเป็นแพ็คที่น่าจัดอยู่แล้ว ต่อมาก็จะอยู่ในส่วนของ pass pass ถือว่าเป็นไฮไลท์ที่สำคัญเลยนะ เพราะเราจะได้ costume นะครับที่บวกพลังโจมตีให้ถึง ยี่สิบสี่ และเมื่อเราเก็บเลเวลปลดล็อกด้านล่าง จะมีทั้งโอริอีรู Dark Hammer Spirit Epic Card Album แจกไปอย่างนี้นะครับ พวก ห้า เวล สิบ เวล แล้วก็ของป่าปลาย มีที่อัปเกรดเลื่อนขั้นอุปกรณ์ ถ้าเราอยากเลื่อนขั้นอุปกรณ์ให้ระดับสูงก็ต้องจัด และมีหมวกที่เป็น costume ระดับ Legendary คืออย่างไงก็คุ้มมากๆ คุ้มค่าแน่นอน ถ้าเราเก็บถึงเลเวล สามสิบ แต่ในส่วนของ pass เราก็ต้องทำ quest ไม่ว่าจะเป็นเข้าร่วม World Boss เอ็ม วี พี quest season อะไรพวกนี้นะครับ ในกรณีที่ pass หาย เราก็อย่าเพิ่งรับ quest ให้หมด เผื่อใครอยากจะเติมนะ ก็เก็บ quest บางอย่างไว้อย่าง quest season ไว้สัก quest หนึ่งเขาจะได้ขึ้นแจ้งเตือนจากตรงนี้ และเราจะได้ไปซื้อไปจัดได้ แต่นอกเหนือไปกว่านี้เขาก็จะมีแพ็คอื่นๆเพิ่มเติมด้วยนะครับ อย่าง Hot Sale เขาจะมีสินค้ารายวัน อย่าง Valkyrie Blessing พร้อมขวดเพิ่ม อี พี ที่เราได้รับเมื่อกำจัด monster มีกาชาการ์ด มีกล่องโอริอีรู มีหินกันแตก มีหินกันลดเลเวล อันนี้จะเป็นของขายดีรายวันนะครับ เอาจริงในส่วนนี้ที่มีแนะนำก็จะเป็นพวก Valkyrie Blessing กับหินกันแตกถ้าเราจะตีบวก แต่ถ้าเราไม่ตีบวกเราซื้อแค่ตรงนี้อย่างเดียวก็ได้ ส่วนถ้าเป็นของรายสัปดาห์ของที่น่าซื้อจะเป็นนี่ครับ Dark Spirit Hammer ยิ่งเราปลดล็อกช่องใส่การ์ดได้เยอะจะเห็นผลในเรื่องการเล่นมากๆ ส่วนถ้าใครอยากจะรีบอัปเกรดเลื่อนขั้นระดับของอุปกรณ์อาวุธเนี่ยครับ อย่างเช่น อุปกรณ์ที่เราเติมเงินครั้งแรก สามารถมาเลื่อนระดับเลเวลได้นะครับ ก็จะเพิ่มความแข็งแกร่งให้อาวุธมากๆ เพราะถ้าเป็นอาวุธสีแดงเขาจะสุ่ม status เป็นพลังโจมตีมาเลย แบบสูงสุด แปดสองแปดสอง อ่ะ ตรงตามสายความแรงบอกเลยว่าจัดเต็มนะครับอย่าไปย่อยทิ้งเชียวนะ แต่แน่นอนนะครับการเลื่อนขั้นก็ต้องใช้ของตามที่เขากำหนด ซึ่งของจะหายากพอสมควร เพราะว่าสัปดาห์หนึ่งเราจะซื้อได้ หนึ่ง อัน ถ้าเราใช้ ruby แต่ในกรณีที่เราไม่ได้ใช้ ruby เราก็ซื้อได้แบบไม่จำกัด อันนี้ก็ขึ้นอยู่กับเราเลยว่าเราอยากจะอัปเกรดพวกอาวุธอุปกรณ์ของเราหรือเปล่า เพราะนอกจากอาวุธหลักยังมีพวกเครื่องประดับ accessory หรือว่าของบอสอย่างเลื่อนขั้นได้เหมือนกัน ส่วนถ้าเป็นของรายเดือนนะครับเขายังมีตั๋วเปิดสุ่มกาชา ticket ถึง เจ็ดร้อย ตั๋ว พร้อม diamond ซื้อได้ สาม ครั้งต่อเดือน มีแพ็กการ์ดแพ็กรายเดือนอื่นๆ งบน้อยก็จัดเท่าปริมาณที่เราต้องการ งบเยอะก็จัดให้หมดทุกแพ็คเพราะว่าคุ้มค่ามากๆสำหรับแพ็ค Hot Sale ส่วนถ้าเป็นแพ็คพิเศษที่จะเด้งมาตามช่วงกิจกรรม หรือรอเสร็จเงื่อนไขอะไรก็แล้วแต่อย่างเช่น Endless Tower Pack อันนี้ก็ถือว่าเป็นหนึ่งแพ็กเกจที่น่าซื้อจัดได้เหมือนกันนะครับ หรือจะเป็น dungeon อันนี้เราก็จะได้รับกล่องเอาไว้สุ่มของพวกอาวุธระดับสูง แต่เราสามารถไปล่าบอสพวก เอ็ม วี พี ได้ ฉะนั้นก็จัดแค่ตรงนี้เพื่อที่เราจะได้เลเวลแล้วก็เหรียญเพราะเป็นแพ็คแบบลดราคาด้วย สรุปกันอีกครั้งนะครับ ของที่เราต้องจัดหรือเชียร์ให้จัดอย่างน้อยนะครับก็จะเป็น วี พี หนึ่ง เราจะได้ต่อยอดในแพ็คอื่นๆ แต่ถ้างบมากหน่อยจัดถึง วี พี สาม เพราะจะได้อัตราการ drop การ์ดเพิ่มขึ้น พร้อมยังได้ diamond หรือเพชรลุง และกวาดล้าง dungeon ฟรีๆ กลับไปเติมในส่วนของอีเวนต์ไม่ว่าจะเป็นบัตรรายเดือนกองทุนเติบโต และบัตรรายเดือนแบบพิเศษ เวลานั้นเรามี diamond เราก็มาซื้อ Valkyrie Blessing จากมอสิทธิพิเศษสำหรับ Starlight และขั้น สาม ซื้อให้หมดได้เลย และร้านค้าตรงนี้เราก็ควรที่ต้องซื้อค้อนเจาะรูการ์ด และก็แพ็กเกจพวกนี้รายวันจะค่อนข้างคุ้มมากๆ เพราะได้หินในการอัปเกรดเลเวลเยอะเลย อยากได้หินตีบวกก็มาซื้อตรงนี้ ในกรณีที่เรารีบนะ ส่วนถ้าเรามีเงิน ห้าสิบ ล้านที่เขาแจกมาให้นี่เลยครับ เราก็มาซื้อพวกการ์ด ซื้อพวกหินตีบวกโอริอีรูนะครับ เงินจะไปตรงไหนได้ ก็ใช้จากตรงนี้ให้หมดการ์ดรายวันของที่พัฒนาตัวละคร อย่าลืมดาวน์โหลดเกม The Ragnarok ลิงก์ดาวน์โหลดอยู่ใต้ล่างคลิป ผมใส่ให้เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ มาเล่นกันเยอะๆ part นี้ขอตัวลาไปก่อน ขอบคุณมากๆนะครับที่เข้ามารับชม เจอกันใหม่ part หน้าไปก่อนนะครับ บ๊ายบาย ไปแล้วครับ